เรียกได้ว่า top form จริงๆนะครับ ผมไม่ได้หมายถึงนักเตะ arsenal หรือว่านักเตะสเปอร์นะครับ ผมกำลังพูดถึงผู้ตัดสินฮะผู้ตัดสิน premierleague อังกฤษครับ เอาอีกแล้วฮะแม่ฟอร์มดีได้อยู่ไม่กี่วันครับ วันนี้กลับมา top form อีกแล้วครับนะฮะหลังจากที่ สอง สาม สี่ เกมก่อนหน้านี้เนี่ยตัดสินได้อย่างน่ารักนะ เราก็ได้ผลการแข่งขันที่ดีนะฮะแต่ว่าเกมล่าสุดมีครบหมดเลยครับ จุดโทษแบบกังขาใบแดง นักเตะ arsenal โดนศอกสเปอร์ไม่โดนไม่มีปัญหาอะไรเลยนะฮะอ่ะชวนคุยกันหน่อยครับเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ที่ผ่านมาครับ arsenal ไปเยือนทีมท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วก็พ่ายแพ้กลับมาวันนี้ขออนุญาตคุยเกมนี้หน่อยครับคลิปนี้สนับสนุนโดย Suzuki
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ DUALJET พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม HEARTECT Power you up New SUZUKI SWIFT.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคุยเก่งนะครับ แล้วก็ที่ Facebook Fanpage คุยกันเนอร์นะครับ วันนี้อยากจะชวนสาวก gunner มาคุยเกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับนอร์ทลอนดอนด้วยนะ เกมระหว่างสเปอร์เปิดทางด้านของ New White Hart Lane หรือว่าท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมนะครับ เจอกับไอ้ปืนใหญ่ arsenal ครับ เรียกว่าเป็นเกมที่ก่อนเกมเนี่ยเป็นแมตช์ที่มีความหมายมากๆกับทั้งสองทีมนะครับ เพราะว่านี่คือคู่แข่งที่จะมาเอา top four โดยตรงหรือว่าอันดับสี่นะครับ ก่อนเกมเนี่ย arsenal นำอยู่สี่คะแนนนะครับ แล้วก็เกมนี้ถ้า arsenal ชนะทางด้านของสเปอร์เนี่ยจะทำให้การันตีพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่าอันดับสี่แน่นอนแล้วนะครับ เพราะว่าจะทำให้แต้มห่างเป็นเจ็ดคะแนน แล้วก็เหลือเกมอีกแค่สองเกมนะครับ แล้วก็ถ้าเสมอก็จะยังรักษาระยะห่างสี่คะแนนไว้ ถ้าเกมถัดไป arsenal ชนะก็การันตีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถ้าแพ้ก็จะทำให้สเปอร์เนี่ยกลับมามีลุ้นอีกครั้งหนึ่งเลย เพราะว่าจะแต้มห่างได้เหลือแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับเริ่มเกมอ่ะต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกเลยนะครับ ทั้งสองทีมก็อยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ดีทั้งคู่นะครับอันโตนิโอคอนเต้กุนซือที่ต้องบอกว่าเก่งมากๆคนหนึ่งของโลกฟุตบอลในยุคนี้นะครับแล้วก็มาเป็นกุนซือในช่วงเปลี่ยนผ่านในช่วงระหว่างฤดูกาลสเปอร์ก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมระหว่างทางนะครับแล้วก็ปรับปรุงทีมมาเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นนะครับแล้วก็เกมวันนี้เนี่ยคอนเต้เน้นครับมาในแนวรับแบบแน่นๆเลยตามสไตล์ของอันโตนิโอคอนเต้ครับเช่นเดียวกับมิเกลอาร์เตต้าครับวันนี้ก็เอาเด็กๆขนลงมาที่ต้องบอกว่าโอเคเลยล่ะสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงก็ถือว่าดีที่สุดเท่าที่มีอยู่ในมือตอนนี้นะครับแล้วก็เปิดเกมมาเนี่ยก็เล่นกันแบบสนุกสุดมันครับแต่ว่ามันก็มีจังหวะที่ผมอยากจะชวนคุยอยู่เล็กๆน้อยๆก็แล้วกันนะวันนี้ผมอาจจะขออนุญาตพูดถึงผู้ตัดสินนะครับทางด้านของพอลเทียนี่เยอะหน่อยเพราะว่ามีคำตัดสินที่ผมรู้สึกว่าอีหยังวะอยู่หลายคำเลยนะครับเริ่มต้นจากเรื่องราวของลูกจุดโทษก่อนครับจังหวะที่ ต้องบอกว่ากองหลังของ arsenal นะครับไปทำฟาวล์ผู้เล่นของสเปอร์นะครับซึ่งความรู้สึกผมอ่ะไม่รู้เพราะเพราะผมอาจจะเป็นแฟน arsenal หรือเปล่านะผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ชัดเจนมันไม่ได้จะแจ้งขนาดที่ถึงจะเป็นลูกโทษที่จุดโทษได้อะคือถามว่าให้ฟาวล์ได้ไหมคำตอบก็คือให้ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะดูใจร้ายนิดนึงเพราะมันเป็นการฟาวล์ที่เป็นลูกโทษที่จุดโทษถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนอกกรอบเขตโทษขึ้นปะทะกันกลางอากาศแบบนี้แล้วจะให้ฟาวล์เป็นลูกฟรีคิกผมคิดว่าก็โอเครับได้แต่พอมันเป็นลูกจุดโทษมันอาจจะต้องดูละเอียดขึ้นไหมเพราะว่าการให้จุดโทษกับเกมที่สูสีกันแบบนี้เนี่ยมันเปลี่ยนโฉมหน้าเกมได้เลยนะครับและสุดท้ายผู้ตัดสินพอเทนี่เป่าเป็นลูกโทษที่จุดโทษครับแล้ว วี อาร์ ก็ไม่ได้ทักท้วงอะไรนะครับก็เลยทำให้สเปอร์ได้ลูกโทษและแฮร์รี่เคนก็ทำประตูได้อย่างง่ายดายนะครับขึ้นนำไป หนึ่งศูนย์ ครับหลังจากนั้นเนี่ยมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ผมรู้สึกว่าอีหยังวะก็คือจังหวะใบเหลืองแดงของร็อบโฮดิ้งครับบอกแบบนี้ก่อนว่าจังหวะนั้นเนี่ยยังไงก็ใบเหลืองแล้วก็เป็นใบเหลืองแดงได้แน่นอนนะครับจริงๆใบแดงโดยตรงก็ไม่ไม่ไม่ผิดเพี้ยนนะครับแต่ว่าที่ผมอีหยังวะเนี่ยเพราะว่าเหตุการณ์ก่อนที่มันจะมาถึงเรื่องราวตรงนี้เนี่ยคือถ้าดูแค่ตรงนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าร็อบโฮดิ้งสมควรโดนไล่ออกแต่ว่าเมื่อไปดูเหตุการณ์ support ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็เกิดคำถามของการตัดสินของผู้ตัดสินพอเทียนี่ว่าเฮ้ยมาตรฐานอยู่ตรงไหนวะเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นมา สองสาม ปีการก่อนหน้านี้มีการปะทะกันระหว่างซองเฮิงมินกับร็อบโฮดิ้งก่อนหน้าร็อบโฮดิ้งเข้าปะทะซองเฮิงมินซองเฮิงมินไม่พอใจเก็บความแค้นเอาไว้ในใจจังหวะถัดมาซองเฮิงมินชักศอกใส่ร็อบโฮดิ้งมีการกระแทกกันมีการทำอะไรกันอย่างนี้เรียกเอาคืนไหมชักศอกแบบนี้เรียกเอาคืนไหมถ้าเอาคืนใบแดงไหมถ้าใบแดงแปลว่าจังหวะถัดมาที่ร็อบโฮดิ้งจะต้องเจอกับซองเฮิงมินอีกเขาจะไม่อยู่ในสนามแล้วไหมเป็นคำถามที่อยากฝากเอาไว้ครับนะฮะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามาตรฐานของผู้ตัดสินอังกฤษเนี่ยก็สามวันดีสี่วันไข้จริงๆนะครับก่อนหน้านี้อ่ะผมก็ไม่รู้ว่าเพราะผมเป็นแฟน arsenal อีกหรือเปล่านะพอผลการแข่งขันดีเราก็ว่าผู้ตัดสินตัดสินดีพอพอผลการแข่งขันไม่ดีเราก็ว่าผู้ตัดสินตัดสินไม่ดีก็ไม่รู้นะอันนี้ก็ถือว่าผมก็เอาภาพมาดูให้ดูก็แล้วกันว่าจะจะกันเป็นแบบนี้ทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็ลองช่วยกันคอมเมนต์กันมาหน่อยก็แล้วกันนะครับอ่ะแล้วหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่ arsenal เหลือสิบคนครับสเปอร์ก็เรียกได้ว่ายำใหญ่ใส่สารพัดเลยครับมาทุกกระบวนท่าเลยครับมาได้ประตูที่สองจากการโถมมงจ่อๆของแฮร์รี่เคนนะครับก็ต้องยอมรับว่าแฮร์รี่เคนเขาสุดยอดอยู่แล้วแล้วก็สามารถที่จะทำประตูเพิ่มเติมได้ลุ้นแฮตทริกเลยนะครับในเกมนี้และหลังจากนั้นก็มีโอกาสนะฮะทำประตูอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้เป็นซองเฮิงมินครับนะฮะยิงเรียกว่ายิงอัดยิงซ้ำลูกนี้เป็นประตูที่สามถึงแม้ว่าในระหว่างเกม arsenal จะมีโอกาสทำประตูบ้างนะฮะเถียงบ้างนะครับแต่ก็ไม่ดีพอที่จะผ่านผู้รักษาประตูอูโกยอริชถึงแม้ว่าจะมีโอกาสของเอ็นเคเทียของโอเดกาดอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ก็ยังดีไม่พอก็สุดท้ายก็เลยแพ้ไปด้วยสกอร์นี้นะครับแต่ว่าก็ต้องถึงแม้จะแพ้ สามศูนย์ นะครับแต่ในรายละเอียดเนี่ยเกมรับก็ยังถือว่าแรมสเดลยังถือโชว์เซฟได้อีกหลากหลายจังหวะนะถ้าไม่มีแรมสเดลเนี่ยผมว่าสกอร์อาจจะมากกว่า สามศูนย์ ด้วยซ้ำไปนะครับและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในศึกลอนดอนเหนือทำให้ สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยฟุตบอล Premierleague อังกฤษเนี่ยนะครับกลับมาคึกคักเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นนะถ้า arsenal ชนะเนี่ยจบเกมเลยนะครับไปคิดเรื่องปีหน้าจะซื้อใครได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับมึงอย่าเพิ่งไปคิดครับต้องดูสองเกมที่เหลือนะฮะโดยที่ arsenal ครับจะมีเกมกับนิวคาสเซิลครับแล้วก็เกมสุดท้ายเนี่ยเจอกับเอเวอร์ตันทำให้ทั้งสองเกมนี้สำคัญทั้งคู่ครับเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้ครับใครที่เป็นแฟน arsenal ครับตอนนี้ต้องติดตามอย่างหนักหน่วงเลยนะครับนะและก็ก่อนจะจากกันไปนะครับฝากขอบคุณผู้สนับสนุนอีกหนึ่งรายด้วยครับคลิปนี้สนับสนุนโดยโซโล่ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้ชายสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติพรีเมียม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีผลข้างเคียงเสริมสร้างสมรรถภาพจากภายในสู่ภายนอกครอบคลุมทุกด้านเพื่อผลลัพธ์ที่ยาวนานเพิ่มเติมที่ โซโล่ ฟอร์ เมน ดอท เน็ต โซโล่ลุยด้วยความมั่นใจ นะฮะต้องติดตามไปจนจบฤดูกาลแล้วนะครับเพราะว่าพลาดไม่ได้แล้วอ่ะแต่ก็ยังสถานการณ์ยังอยู่ในมือนะถ้าเกิด arsenal ชนะได้ทั้งสองเกมเนี่ยการันตีที่สี่แน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าไม่ชนะถ้าเสมอถ้าแพ้เนี่ยก็ต้องไปดูผลการแข่งขันของสเปอร์ประกอบไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นกันต่อครับสำหรับเหล่า gunners ทั้งหลายนะฮะเรายังคงเชียร์แบบชิลๆไม่ได้นะตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะฮะแหม Premierleague นี่มันชอบดราม่าจริงๆไม่รู้เป็นอะไรนะอ่ะใครยังไม่ Subscribe ยังไม่ติดตามกันฝากกด Subscribe ช่อง YouTube คุยเก่งด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมไปอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับแล้วก็รวมไปถึงที่ Facebook นะครับที่คุยกันเนอร์นะครับก็สามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับวันนี้เก่งลาไปแล้วครับเจอใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ